ต้นไม้น่าจะพอแล้วนะลูก ลองปลูกดูก่อน เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวซื้อเพิ่ม
แต่เดี๋ยวก่อน
อะไรครับคุณแม่
ลุงโจ้กับป้าเมียนเขาอยากมาเที่ยวบริษัทหนูในงานเปิดตัวสินค้าแรร์ไอเทมนะลูก
คุณแม่ คุณแม่ไปบอกป้าเมียนทำไม งานนี้มาระดับ VVIP เลยนะครับ
อ้าวก็แม่ตื่นเต้นนี่ก็อยากจะคุยโอ้อวดสักหน่อยสรุปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
พี่เดียว วันนี้ให้หนูกับแม่เข้าไปนั่งในห้องรับรองได้ไหม อยู่หน้าบริษัทมันร้อน
ไม่ได้ ขนาดพี่เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆยังต้องใส่สูทเลย เธอกับแม่แต่งตัวแบบนี้เข้าไม่ได้หรอก
เอานะบีมแค่พี่เขาหาบัตรเข้าในวันงานได้ก็โอเคแล้ว
ค่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวมีคนลงชื่อเต็ม
ไปลูกไป
ได้ลูก โอเคครับ เดี๋ยวพ่อจะรีบเข้าไปลูก บาย
คุณแม่คะ แกเดินยังไงของแก
คุณแม่เป็นไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
อะไรในตัวคุณแม่ฉันยังหายากๆอยู่ เดี๋ยว
พี่จุ๋มจำผมได้ไหม ประเสริฐไง
ไอ้ซ่าไอ้ซ่าไอ้ซ่า
พี่จุ๋ม
คุณแม่
พี่จุ๋มอย่าหนีนะ พี่จุ๋ม จะหนีไปไหนครับ
ฉันไม่ได้หนีฉันแค่วิ่งออกกำลังกายเนี่ยเหงื่อออกแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เรียนจบเราไม่ได้เจอกันเลยนะครับพี่จุ๋ม
คุณแม่ครับ คุณแม่กับลุงรู้จักกันด้วยเหรอครับ
นั่นสิคะ
ไอ้เสิร์ชมันเป็นรุ่นน้องที่คณะแม่นะลูก
อ๋อ ค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ต้องหนีลุงเขาด้วยล่ะครับ
เออ แม่ติดหนี้มัน20,000 บาทลูก
แค่นั้นเหรอพี่จุ๋ม
เออ
นอกจากติดหนี้ผม20,000พี่จุ๋มยังขโมยโน้ตบุ๊กผมไปขายอีกนะครับ
คุณแม่
เออตอนนั้นแม่ไม่มีเงินนี่ ไอ้เสิร์ชตอนนี้ฉันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ครอบครัวฉันมีเงินมีหน้ามีตาในสังคม ส่วนลูกชายฉันก็เป็นถึงเจ้าของบริษัท LKT บริษัทแบรนด์ชั้นนำที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองไทย เป็นไง อึ้งเลยนะไอ้เสิร์ช
สรุปพี่จุ๋มจะใช้หนี้ผมหรือเปล่าครับ
ใช้แต่ถ้าฉันให้เงินแก แกก็เอาไปใช้หมดฉันจะใช้หนี้โดยให้โอกาสทางสังคมแกดีกว่า
ยังไงอะพี่จุ๋ม
วันเสาร์นี้บริษัทลูกชายฉันจะมีการเปิดตัวสินค้าแรร์ไอเทม ฉันให้โควต้าแกไปร่วมงานหนึ่งที่
อะไรนะพี่จุ๋ม
ไม่ต้อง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 ขอบคุณฉันแต่หนี้ทั้งหมดของเราต้องหายกันนะไอ้เสิร์ช
คุณแม่ครับ ทำไมคุณแม่ไม่ปรึกษาผมก่อนล่ะครับแขกในงาน VVIP ทั้งนั้น ดูลุงเขาแต่งตัวสิครับ เสื้อก็บ้านนอกกางเกงก็บ้านนอก รองเท้าแตะหูหนีบอีก แบบนี้นะครับจะให้ไปร่วมงาน
ไอ้เสิร์ช เสาร์นี้ถ้าแกจะมาร่วมงานหาสูทใส่ให้มันดูดีนะถ้าหาไม่ได้แกก็ไม่ต้องมา <laughs> ไปกันเถอะลูก
ไปค่ะคุณแม่
ไปครับ
ต้องใส่สูทด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ว่าหน้าไหน ก็ไม่สามารถข้ามฉันไปได้หรอก
ไม่ว่าหน้าไหนก็ไม่สามารถข้ามฉันไปได้หรอก
โทษครับโทษครับแม่กับบีมไปไหนนะ โทษนะครับโทษนะครับ
ใครอะพี่หมู
ไม่รู้เดินผ่านไปได้ไงไม่รู้
ต่อครับต่อครับเดี๋ยวหยกมองพวกเขาด้วยความแค้นนะแล้วก็พูดไดอะล็อกเดิมเลย
ว้ายหรูมากมาก แต่แล้ว แต่แล้ว
แม่ บีม
พี่เดียว
หรูมากเลยลูกเดียว
คุณแม่เข้ามาในห้องนี้ทำไมผมบอกให้รออยู่ที่ห้องรับรองไง
ก็แม่อยากเห็นสินค้าแรร์ไอเทมนี่
พี่เดียว อะไรใช่ปะคุณแม่ เปิดเลยค่ะคุณแม่
เอาเลย
อย่านะอย่า
จะทำอะไรอ่ะ
บอส
ฉันบอกแล้วไง ว่าญาติของพนักงานให้รอที่ห้องรับรอง
เออ ขอโทษทีค่ะ พอดีเราจะเข้าห้องน้ำแล้วเดินหลงทางมาค่ะ
ใช่ค่ะ
เสี่ยชัดสวัสดีค่ะ
อ้าวคุณออมสวัสดีครับ
รถติดไหมคะเสี่ย
นิดนึงครับ
อ๋อค่ะ แล้วสวนทุเรียนเป็นไงบ้างคะ
มันติดดอกแต่ไม่ติดลูกครับว่าจะมาปรึกษาคุณพ่อของคุณออมอยู่พอดีท่านเข้ามาหรือยังอะครับ
ยังเลยค่ะ
อ๋อครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาเปิดตัวสินค้า เรียนเชิญเสี่ยขึ้นข้างบนก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
ไปแล้ว คุณแม่เปิดดูกันว่าข้างในมีอะไร
ดีลูก
ไม่เอานะ เดี๋ยวผมก็ตกงานหรอก
พี่จุ๋ม
คุณแม่ ไหนบอกว่าลุงเขาไม่กล้ามาไง
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่ามันหาสูตรไม่ได้ เลยไม่กล้ามา
แบบนี้เขาก็ต้องรู้สิคะว่าพี่เดี่ยวไม่ใช่เจ้าของบริษัท
นั่นน่ะสิครับคุณแม่
ใจเย็นๆลูก เดี๋ยวแม่ให้มันไปอยู่ในครัว ไอ้เซิร์ช
ครับพี่จุ๋ม
เก่งนี่กล้ามาด้วย แหม หาสูตรมาจนได้นะแก
ครับ
รองเท้าแตะหูหนีบ
ใช่ครับทำไมเหรอครับ
หน่อยไอ้เสิร์ชใส่สูทผูกไทแต่คีบรองเท้าแตะมางานเปิดตัวสินค้าแรร์ไอเทมเนี่ยนะ
ครับ ทำไมเหรอพี่จุ๋ม
ยังจะมาถามอีกมันไม่ให้เกียรติงาน
ไม่ให้เกียรติยังไงเหรอพี่จุ๋มผมไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหรอมานี่มานี่นี่ แหกตาดูแกรู้ไหมอะไรอยู่ในนี้ สินค้าแรร์ไอเทมชิ้นนี้ มันเป็นนวัตกรรมที่จะเปิดประตูไปสู่โลกยุคใหม่ ก้าวแรกของมวลมนุษยชาติที่จะร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์สู่รุ่นลูกรุ่นหลานผ่านสินค้าแรร์ไอเทมชิ้นนี้ ดู ยา อะไรกันเนี่ย คุณแม่ รองเท้าแตะหูหนีบ
ใช่ สินค้าแรร์ไอเทมชิ้นนี้ ฝังไมโครชิปแสดงความเป็นเจ้าของ อนาคตสามารถใช้แทนวีซ่าได้
คุณแม่
อะไรลูก
รองเท้าลุงมันเหมือนกับในตู้โชว์เลยครับ
จริงด้วยลูก
ต้องเหมือนกันอยู่แล้วค่ะ เพราะฉันได้ไอเดียมาจากรองเท้าคู่นี้
แล้วหนูกับไอ้เสิร์ช เป็น
เขาคือคุณพ่อฉันค่ะ
คุณแม่ถ้าผมสวยแล้วไม่ทำแบบนี้ผมตกงานแน่เลย แม่ไม่รู้นี่แม่ขอโทษรู้งี้ไม่มาหรอกเจ้ากี้เจ้าการทุกเรื่องเลย
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ คุณแม่จะไม่มาร่วมงานแต่งหนูจริงๆเหรอคะ
แม่ขอโทษนะลูกแม่คงไปไม่ทันเพราะที่นี่เกิดพายุไฟดีเลย์ กว่าจะได้กลับอีกทีก็คงจะอาทิตย์หน้าหนูไม่โกรธแม่นะ
หนูไม่โกรธคุณแม่หรอกค่ะ แต่ว่าถ้าคุณแม่ไม่มาแล้ว ยกเลิกงานแต่งได้ไหมคะ
ไม่ได้นะลูกแม่ทำสัญญาใจรับปากกับคุณหญิงระดาไว้แล้ว ว่าจะให้ลูกสาวแม่กับลูกชายเขาแต่งงานกันถ้าหนูยกเลิกงานแต่งแล้วแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะลูก
แต่หนูไม่เคยเจอเขาเลยนะคะคุณแม่ หน้าตาก็ไม่เคยเห็น มันจะ work เหรอคะ
ไม่เคยเห็นหน้าก็ไม่เป็นไรหรอกคนเราคบกันที่ใจนี่ เขาเป็นคนดีแม่รู้เชื่อแม่นะลูก
ก็ได้ค่ะคุณแม่ ถ้าคุณแม่บอกว่าเขาเป็นคนดี หนูก็จะลองดู ที่หนูทำไปทั้งหมด ก็เพราะหนูรักคุณแม่นะคะ
จ้าจ้างั้นแค่นี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่โทรหาคุณหญิงระดาก่อนเพราะท่านก็ flight delay อยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน แม่รักลูกนะจ้าจ้าไว้เจอกัน
ถึงงานแต่งแล้วค่ะพี่ปีเตอร์ ตื่นเต้นไหมคะ
สวัสดีค่ะ มาร่วมงานเหรอคะ ไม่ทราบว่าเป็นญาติฝ่ายเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวคะ
อ๋อ ฝนเป็นน้องสาวเจ้าบ่าวค่ะ ส่วนเจ้าบ่าวก็คือพี่ชายของฝนค่ะ
O O U O O U U O O O.
คุณพูดเรื่องอะไรอะคะ ฉันไม่เข้าใจ คนที่ฉันต้องแต่งงานด้วย คือลูกชายของคุณหญิงระดาไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่ปีเตอร์ ลูกชายคนเดียวของคุณแม่ระดา ว่าที่เจ้าบ่าวของพี่
U O U U U O U O.
ใช่ค่ะ ฉันลูกหมูเอง ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะคะ ว่าคุณปีเตอร์จะ
ทำไมล่ะคะพี่ลูกหมู พี่ปีเตอร์เขาก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจเหมือนพวกเรานะคะ หรือว่าพี่รังเกียจพี่ชายฝน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
U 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 O O O L U O O U O.
นะคะพี่ลูกหมู ขอแค่พี่เปิดใจ ฝนเชื่อว่าพี่ลูกหมูไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
ก็ได้ค่ะ งานแต่งจะดำเนินต่อไป ฉันจะแต่งงานกับคุณ
O U O U U.
ขอบคุณนะคะพี่ลูกหมู เห็นไหมล่ะพี่ปีเตอร์ฝนบอกแล้วว่าว่าที่เจ้าสาวของพี่เป็นคนใจดี
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเราไปเข้าพิธีกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแขกก็มากันแล้ว พอดีว่าคุณแม่แล้วก็คุณป้าจุ๋มไม่สะดวกมาร่วมงาน เราก็เลยต้องจัดงานกันแบบส่วนตัว พี่ลูกหมูโอเคนะคะ ที่แขกจะมาน้อยๆหน่อย
พี่โอเคจ้ะ เดี๋ยวก็มีแขกของพี่มาเหมือนกัน
งั้นเราเข้าประจำที่กันเลยดีกว่าค่ะ ใกล้ถึงเลิกแล้ว
U O O U O O O U O O.
ค่ะ พร้อมค่ะ
ดีใจด้วยนะลูกหมู เป็นฝั่งเป็นฝาสักที ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่นะ มีความสุขมากๆนะคะ
O U O.
ขอบคุณค่ะ เชิญด้านในได้เลยนะคะ
ค่ะ
คงไม่น่ามีแขกมาแล้วนะคะ เราเข้าไปในงานกันดีกว่าค่ะ พี่หมูคะทิชชู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ จะรีบไปไหนล่ะ คุณเจ้าสาว พวกเรายังไม่ได้รดน้ำดำหัว อุ๊ย รดน้ำสั่งเลยค่ะ
นั่นสิคะ จะรีบไปไม่ได้เลยนะคะท่านประธาน มันเสียมารยาท
พวกเขาเป็นใครเหรอคะพี่ลูกหมู
พวกเขาเป็นลูกน้องที่บริษัทพี่น่ะ นี่พวกเธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ฉันไม่ได้บอกใครเลยนะ ฉันบอกแค่ครอบครัว
รู้ได้ยังไงไม่สำคัญหรอกค่ะ ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะคะ
ใช่ค่ะ ทำหน้าทำตาเหมือนกลัวว่าพวกเราจะมาป่วนงาน พวกเราแค่มาแสดงความยินดีก็เท่านั้นแหละค่ะ ท่านประธานไม่ต้องซีเรียสนะคะ
ไหนไหนไหนเจ้าบ่าว ขอดูหน้าหน่อยสิ
โอ้โหโอ้โหหมู โอ้ยโอ้
อุ๊ยตายไปดิ หยกดูสิ เจ้าบ่าวของท่านประธานเป็นคนพิการ
โอ๊ยคุณพระข่าวที่ได้ยินมาเป็นความจริงทั้งหมดแกดูสิบีมแกดูสิบีม
เออฉันเห็นแล้วน่าสงสารน่ะ
ไม่ต้องมาสงสารพี่ชายฉันหรอกค่ะ สงสารตัวพวกคุณก่อนเถอะ
อะไร แกพูดอะไร
ใช่ ทำไมต้องมาสงสารตัวพวกฉัน
ทำไมน่ะเหรอ พอพวกคุณเกิดมามีกรรม หน้าตาก็สะสวย แต่ผีเจาะปากมาพูด ถึงได้พ่นแต่คำสกปรกสกปรกออกมา
เนี่ยแกว่าพวกฉันเหรอ
หยุดนะ ถ้าพวกเธอไม่ได้มาเป็นแขกในงานของฉัน ก็ออกไป อย่ามาทำให้งานของฉันต้องมีปัญหา
แหมแหมแหมท่านประธาน ดูปกป้องเจ้าบ่าวจังเลยนะคะ ไม่ทราบว่าได้ค่าสินสอดเท่าไหร่หรอทำไมสะดวกตรงนี้ กระซิบที่หูหยกก็ได้นะคะ
โธ่โยก ระดับท่านประธานแล้ว สินสอดมันก็ต้องมาก ต้องเอาให้มหาศาล เหมาะสมกับศักดิ์ศรีท่านประธานบริษัท ใช่ไหมคะ มีพูดอะไรผิดหรือเปล่าเอ่ย
นี่พวกเธอพูดเรื่องอะไรของพวกเธอเนี่ย ฉันไม่เข้าใจ
นั่นสิ และไอ้เรื่องสินสอดมันก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของพวกเธอ เพราะฉะนั้นอย่ามาอยากรู้อยากเห็น
โทษจ้า ไม่อยากรู้แล้วก็ได้ นี่ท่านประธานคะ ไหนๆพวกเราก็มาแล้ว ขอลดน้ำสั่งหน่อยค่ะ
นะคะท่านประธาน พวกเราอยากอวยพร
ไม่ค่ะ ฉันไม่อนุญาต
ฉันไม่ได้ขอเธอ ฉันขอเจ้าสาวนะคะท่านประธาน
อย่านะคะพี่ลูกหมู คนพวกนี้มันไม่เป็นสิริมงคล
ไม่เป็นไรหรอกฝน ถ้าเขาอยากจะทำก็ให้พวกเขาทำ ถือซะว่า เป็นเพื่อนร่วมงานมาแสดงความยินดี
แต่พี่หมูคะ
นะฝน ช่างเขาเถอะ มาเตรียมน้ำสั่งให้เร็ว
ก็ได้ค่ะ พี่ปีเตอร์เจ้าสาวพี่ก็ใจดีเกิน เชิญค่ะ
ขอบใจจ้า
มาค่ะฉันช่วย
ขออนุญาตนะคะท่านประธาน บีมขอให้ความรักของท่านประธาน มีแต่ความขื่นขม ขอให้ชีวิตคู่พบเจอแต่ความลำบากตรากตำ เอ๊ะขออะไรอีกดีนะ อ๋อ ขอให้ชีวิตล่มจม
นี่มันอะไรกันนะบีมเธอมาแช่งฉันทำไม
อะไรกันคะท่านประธาน บีมไม่ได้แช่งสักหน่อย บีมแค่อวยพรเอง
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ใช่ท่านประธานหรอก เพราะพวกเราคิดว่าอีกไม่นานเวรกรรมก็ตามทันท่านประธานเอง
อะไรของพวกเธอฉันไปทำอะไรให้พวกเธอถึงได้โกรธได้เกลียดฉันขนาดนี้
ทำอะไรไว้แล้วลืมเหรอคะหยกเตือนสติท่านประธานหน่อย
ได้บีม ท่านประธานทำให้บีมถูกลดเงินเดือนแล้วก็ไม่ยอมเพิ่มเงินเดือนให้หยก
ยักยอกของในบริษัทแบบนั้นที่จริงสมควรโดนไล่ออก แต่เพราะฉันเห็นใจหรอกนะ ฉันก็เลยให้ทำงานที่นี่ต่อส่วนเธอหยกที่เธอไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเพราะเธอไม่มีความสามารถก่อนที่จะมาโทษฉันหัดย้อนดูตัวเองก่อนว่าควรได้รับสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องไหม
เน่ท่านประธานกล้าแฉพฤติกรรมฉันเหรอปากดี
ใช่ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่ถอนฉันจะตบให้หน้าหงายเลย
ถอนสิ
ไม่ ฉันเป็นเจ้านายเธอเธอกล้าพูดกับฉันแบบนี้เลยเหรอ
ทำไมจะพูดไม่ได้ก็ในเมื่อนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกฉันจะขอลาออก
นี่พวกเธอพูดคำว่าลาออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ มันยากตรงไหน ฉันไม่ทนหรอกนะ กับบริษัทที่กำลังจะเจ๊ง
ดูสิเนี่ย บริษัทเจ๊งจนท่านประธานตกอับไม่มีทางเลือกจนได้ลงเอยกับคนพิการโถโถโถ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น
แต่ฉันว่าไม่อายหรอก เพราะว่าการแต่งงานครั้งนี้ ก็เพราะเงิน ท่านประธานเขาหวังทรัพย์สินเงินทอง เพื่อจะเอามาฉุดดึงบริษัท
ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย
ทำไมน่ะเหรอคะ ก็เมื่ออาทิตย์ก่อน บีมได้ยินท่านประธานไปขอร้องอ้อนวอนเขาให้ปล่อยเงินกู้ให้
ตอนนี้บริษัทฉันกำลังมีปัญหาคุณออมช่วยฉันหน่อยไม่ได้หรอคะ ช่วยปล่อยเงินกู้ให้ฉันสักก้อนหนึ่ง ฉันสัญญาว่าฉันจะรีบหามาคืน นะคะเห็นใจฉันเถอะนะคะบริษัทฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนคุณก็น่าจะรู้ ช่วยฉันหน่อยนะคะบริษัทฉันต้องการทุนมาตั้งตัว ฮัลโหลฮัลโหลคุณออมคุณออม แล้วฉันจะไปพึ่งใครดีเนี่ย
ข่าวลือที่เขาพูดกันเป็นจริงด้วยเยบีม น่าสงสารท่านประธานเนาะ
จะไปสงสารมันทำไม น่าสมน้ามากกว่า เย่อหยิ่งดีนะ สมควรแล้วที่บริษัทจะเจ๊ง
เอ้าทำไมพูดงั้นล่ะบีมเขาเป็นเจ้านายแล้วนะ
นี่หยกไม่ต้องไปเห็นใจมันหรอก แกลืมไปแล้วหรอ ว่าที่แกไม่ได้ขึ้นเงินเดือน เพราะว่ามันขี้งก
เออ ก็จริง สมน้ำหน้า
ในเมื่อข่าวลือแรกเป็นจริง ข่าวลือที่สองมันก็ต้องเป็นเรื่องจริง
รออะไรล่ะยายบีม พวกเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า
ไปสิเพื่อน
นี่พวกเธอแอบฟังฉันเหรอ
ไม่ได้แอบค่ะ
แต่ตั้งใจฟังต่างหาก นี่ยายน้องเจ้าบ่าว รู้ความจริงแล้วยังอยากได้ไปเป็นพี่สะใภ้อยู่หรือเปล่า
คิดดีๆนะ ระวังจะถูกปอกลอกจนหมดตัว
ฉันไม่จำเป็นต้องแต่งงานเพื่อสินสอดหรอก ไอ้เรื่องที่เธอได้ยินมันก็จริงที่ฉันไปขอกู้เงินเขาและที่ฉันทำแบบนั้นเพราะฉันเป็นห่วงพนักงานกลัวว่าจะไม่มีงานทำแต่ความหวังดีของฉันมันไม่มีประโยชน์ อ๋อ ตอนนี้ฉันไม่ต้องไปขอกู้เงินแล้วนะ เพราะว่ามีนายทุนใหญ่มาขอร่วมหุ้นกับบริษัทฉัน แล้วเขาก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนข่าวที่พวกเธอได้ยินมามันพลาดแล้วล่ะ
อ้าวเหรอ ก็ดีใจด้วย แต่อย่าคิดว่าฉันจะไปง้อนะ ลาออกก็คือลาออก
จริง เพราะพวกฉันไปสมัครงานที่บริษัทวีคิสมายกรุ๊ปแล้ว เราจะไม่ได้เจอกันตลอดกาล
พวกคุณไม่ได้งานที่นั่นหรอกค่ะ เพราะที่นั่นเป็นบริษัทของฉัน
จริงเหรอ
จริงสิคะ จะโกหกทำไม พวกคุณคงรู้ตัวดีนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ได้งานที่นั่น เพราะมันเป็นนิสัยของพวกคุณ
เอาไงดีอะบีม
จะพึ่งสิ ฉันใช้ความคิดอยู่ ฉันไม่ยอมหน้าแตกตรงนี้หรอกนะ เน่ท่านประธานโกหกใช่ไหม สร้างเรื่องให้ตัวเองดูดีเหรอ
ขอโทษนะครับที่มาช้า ขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ไงฉันไม่ได้โกหกนายทุนที่ฉันบอกเขามาละ สวัสดีค่ะฉันพร้อมคุยเรื่องสัญญาแล้วนะคะ สะดวกคุยตอนนี้เลยไหมคะ
จริงๆไม่ใช่ผมหรอกครับที่จะมาซื้อหุ้น
คะ
ได้ยินไม่ผิดหรอกครับผมไม่ใช่คนที่จะมาซื้อหุ้น แต่คนที่จะมาซื้อหุ้นคือคุณปีเตอร์ต่างหาก ผมเป็นแค่พ่อบ้านของคุณปีเตอร์ครับ
เรื่องจริงเหรอคะ
จริงครับ ผมนี่แหละที่เป็นคนมาช่วยคุณซื้อหุ้น
นี่ คุณ ยืนได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิครับผมเป็นคนปกติ ที่ผมทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะลองใจ ว่าเจ้าสาวที่ผมจะแต่งงานด้วยเขาเป็นคนยังไงจิตใจดีหรือเปล่า แล้วผมก็ได้เห็นแล้วครับว่าคุณเป็นคนดีจริงๆคุณลูกหมู
ขอบคุณค่ะ
ตายแล้วโยปากดีพิธาเขาลาออกแถมเจ้าบ่าวเขาก็ไม่ได้พิการด้วย
ทำไงดีอะบีม
ไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะ แค่พวกคุณสองคนลากตัวกันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ไปสิคะ หรือจะให้เรียกตำรวจข้อหาก่อกวนงานแต่ง
ไม่ต้องเรียกตำรวจค่ะไปแล้วค่ะไปสินี้ไป เฮ้ยการที่เราสมัครก็ไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะโยกไม่รู้ไปคิดที่หลัง
ไม่เป็นไรนะครับคุณลูกหมู
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน